นี่เป็นประสบการณ์ครั้งแรกของชายชาตรีอย่างผม ในเกมที่มีชื่อว่า Roblox กับแมปที่เป็นที่กล่าวขานกันเรื่องความสยองอย่าง The Mimic Chapter 3 แบบไม่เคยเล่น 1 กับ 2 และวันนี้ผมไม่ได้มาคนเดียว ผมมาพร้อมกับผู้เชี่ยวชาญ ผู้มากประสบการณ์ที่เล่น Roblox มามากกว่า 40 ปี
โยฮัลโหลปีศาจสาว ArdalitaLilibelle จะมาลงทันนายเองสวัสดีนะคะ ArdalitaLilibelle ค่ะเรียกลิลี่ก็ได้ค่ะที่จริงหนูไม่ได้อายุ40นะ
หมายถึงเล่น Roblox มา 40 ปีแล้วอาจจะอายุมากกว่านั้น
เอ้ยที่จริงต้องให้คนมาใหม่นำหรือเปล่าคะ
ผมเป็นรุ่นน้องครับ ผมอยากให้รุ่นพี่เดินนำไปเลย
ด้วยความที่หนูเป็นผู้กล้าหนูจะเดินไปก่อนก็ได้ค่ะ
จริง จริง ไป
A few moments later.
พี่จะไม่นำให้หนูหน่อยเหรอ
แล้วทำไมมีบ้านอยู่ในถ้ำอ่ะโอ้ยแล้วเอ้ยตรงนี้มันมีอะไรบางอย่างให้อ่าน
โอ้
มันต้องเป็น story อย่างแน่นอน เด็กสาวผู้โดดเดี่ยวถูกซ่อนเอาไว้จากโลกภายนอก เธอมีเพื่อนเพียงคนเดียวเท่านั้น เจ้าตุ๊กตาตัวหนึ่งที่ทำจากฟางและตะกั่ว มันมีชื่อว่าชากุ เด็กสาวถือตุ๊กตาเดินเข้าไปในป่า ผ่านความสับสนงุนงง เธอพบว่าตัวเองถูกอาบย้อมไปด้วยสีชมพูและสีแดง ต้องเป็นแยมสตรอเบอรี่อย่างแน่นอน
ค่ะ
เฮ้ยเนี่ยเห็นปุ่มมันเขียนว่า E <laughs> ย่างกาว
<laughs>
ผมไม่ได้มาคนเดียวใช่ไหมครับ อุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยเสียงสาวเสียงสาว
เราแบบนี้แสดงว่ามีเพื่อนมา ผมปิดประตู โอเค
ไอ้ทิ้งหนูอ่ะทิ้งหนู พี่ทิ้งหนูเอาหนูเปิดประตูไม่ได้
ใช่เหรอ อุ้ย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 คิดคุยอะไรไม่เห็นมีอะไรเลย หลอก สาวมันหลอก
เย่ว่ากเย่ว่ากใครทำเกม
ใครทำเกมผมไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้น โถ่เอ้ย อันนี้ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญมาอ่านให้ฟังครับ
อาริกาโต โอ้ อุ๊ย
ไม่มีอะไรคิดมาก
อะไร อ๋อโอ้ พระพุทธรูป
ไหว้พระสวดมนต์ได้โปรดอย่าให้ผีมาหลอกหลอนผม หลอกคนข้างๆผมได้
เอ้ยไม่ได้ ไม่ได้
ไปละ อุ้ยมาอีกแล้ว
โอ้ย
เนื้อเรื่อง
โห
เธอหันไปมองรอบๆด้วยความสงสัย เธอรู้สึกเหม่อลอย ด้วยเหตุผลบางอย่าง ที่ไหนสักแห่งหนึ่ง ได้มีต้นซากุระต้นหนึ่งตั้งตระหง่านอยู่ ที่ด้านบนของหุบเขา มันเป็นที่ที่มีผนึกของแม่มดที่ถูกสาปแช่ง อะไรบางอย่างที่ตัวสูงยาวได้เข้าไปหาเธอ แล้วพูดว่า อยากจะมาเป็นเพื่อนกับฉันไหม
หนูให้พี่ไปเป็นเพื่อนเขาก่อนเลยดีกว่าถ้าเป็นยังไงมาบอกหนูด้วยนะคะ
ว่า โอ้ผมลบเกมไม่อัดไม่รับแอดเพื่อนเขาแน่นอนนะ
<laughs>
ไม่ไหว
อุ้ย
เฮ้ย
น้ำท่วม
ประตูท่วมน้ำดำ ตาเสือดาว
เออโอ้
เอาละซาวมันหลอกหรือเปล่าผมว่าไม่น่า
เออ อยู่ๆก็เงียบ ทำไมเงียบ
จริง
แล้วทำไมถึงเงียบ
ไปดูกันเถอะมีอะไร โอ้โห เมื่อกี้คนที่อยากเป็นเพื่อนกับเราเหรอ คนที่อยากเป็น
หนูว่าใช่
เพื่อนเขาทำกันอย่างนี้เหรอ
อุ้ย
นี่
อีกแล้ว
โอรหัส ต้องไปตามหารหัสสนใจเดินนำบ้างไหมครับ
เออ เออ เอ้ยหนูเดินนำก็เอ้ยทางนี้ก็ไปได้
เฮ้ยนี่รหัส
โอ้
<laughs> ตีลังกาด้วยเฮ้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 ย
อุ้ย อะไรอะอะไรเอ้ยปิดปิดทำไม
ผมไม่เห็นใครทั้งนั้นผมไม่เห็นใครทั้งนั้น
อ๋อ เอ้ย
เขาไม่ได้อยากจะแอดเพื่อนเราใช่ไหม
จะเข้าไปใกล้ๆก๊อกก๊อก
ไอ้ วันนี้
มันจะหันมาไหมอะหันจริงด้วย
ยิ้มสวยนะเราเนี่ย อ้าว
ใช่ 8749 8749ค่ะ
8 7 บ้านะนี่บวกเลขเป็นด้วยอย่างนั้นเหรอ
<laughs> เมื่อกี้พี่คนเมื่อกี้เขากระซิบข้างหูหนูแหละ
บ้านะ
<chuckles>
ผมจะไปซื้อหวย
เอ๊ะน่าสนใจนะคะ
โอ้ยมีเนื้อเรื่องอีกแล้ว
นี่พี่หายอ๋ออยู่นี่
นี่อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่
<chuckles>
ฉันขอสัญญาว่าฉันจะเป็นเพื่อนกับเธอ จากจุดเริ่มต้นไปจนถึงจุดจบ ถูกขังอยู่ในผนึกหลายพันปี ไม่มีใครให้พูดคุย ไม่มีใครคอยซับน้ำตาของฉัน แต่ว่าเธอได้เข้ามาหาฉัน ที่รักของฉัน ไม่ต้องห่วงไป ฉันจะอยู่เคียงข้างเธอ แม้จะเป็นตอนที่จุดจบใกล้เข้ามาก็ตาม ความลับของเธอจะปลอดภัยและถูกเก็บซ่อนเอาไว้ เธอจงเรียกชื่อของฉันว่าซามะ แม่หนูน้อยฮิอาจิสุดที่รักของฉัน ผมไปหาภาพของฮิอาจิมาได้หน้าตาประมาณนี้นะครับ ตอนที่เล่นกับน้องเนี่ยสารภาพว่าผมก็ไม่ค่อยเข้าใจ story เท่าไหร่ แต่ตอนนี้จับใจความได้ว่า น่าจะมีเด็กผู้หญิงคนหนึ่งที่หลงเข้าไปเจอกับผนึกของปีศาจหรือว่าวิญญาณผีอะไรบางอย่างเข้า แล้วผีก็บอกว่าจะยอมเป็นเพื่อนกับน้องด้วย น้องก็เลยทำการปลดผนึกผีตนนั้นออกมา แล้วผีก็น่าจะเปลี่ยนน้องให้กลายเป็นผีอีกตัวหนึ่งด้วย อะไรแบบนั้นให้เป็นทาสรับใช้ มั้ง ตกลงรหัสคืออะไรนะครับ
เออ
8
8749ค่ะ8749
เฮ้ยถูกไม่มีผิด
นี่ถูก เมื่อวิญญาณจัดให้มีใบมีดเพื่อต่อเส้นทางอะไรคือใบมีดเหรอ
ไฟจะปกป้องคุณ
<laughs>
เฮ้ย นี่ไงต้นซากุระที่เขาบอก หรือเปล่า
อ่าอุ๊ย พี่
ผมต้องทำยังไง เดี๋ยวก่อนผมวิ่ง
ทีมวิ่งหนี
เฮ้ยมันมีบ้านมันมีบ้าน เข้าบ้านเข้าบ้านแอบ ไม่เจอหรอก เฮ้ย รอด อันนี้คือถูกต้องเหรอเข้าบ้านเนี่ย
หนูว่าน่าจะเป็นจุด save แล้วเราต้องเดินไปเรื่อยๆแน่ๆเลย
ไอแสงไฟจะนำทางคุณปกป้องคุณนี่คืออันนี้เหรอ
เอ๊ะ พี่หนูว่ามันมา
มันเต้นแนวแนวมาแล้วอ่ะ
หนูว่าใช่ พี่มันอยู่ฝั่ง
คิดมาก ไปทางไหนไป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 ปุ๊บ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 
มันไล่พี่อ่ะมันไล่พี่
ไม่จริงไม่เชื่อไม่เชื่อเห็นบ้านแล้วเห็นบ้านแล้วเห็นบ้านแล้วช่วยด้วยช่วยผมด้วยผมเป็นบ้านแล้ว
ไอ้ stamina หนูหมด stamina หนูหมด
ผมนี่มันไม่ใช่บ้านนี่เขาผมโดน
สวัสดีอะไรอ่ะ
ผมอยู่ไหนอะ
หนูอยู่ตรงศาลเมื่อกี้ที่พี่มองเท่งไปแล้วอ่ะ
เดี๋ยวนะผม
หนูยังเหลืออยู่
เฮ้ยทำไมผีอยู่นี่อ่ะเดี๋ยวก่อน <laughs> เดี๋ยวก่อน
ผีไปหาพี่อย่างเดียวเลยมันไม่มาหาหนูเลยอ่ะเออโชคดีจังข
รักกันเกินไปนะ
อบคุณนะคะ
อะไรวะเนี่ย
ขอบคุณที่รอผีให้ งั้น
ทำไม
ตรงศาลเมื่อกี้ก็ปลอดภัยแต่หนูยืนมาตั้งนานแล้วผีไม่มาหาหนูเลยน่ะ
แล้วทำไมพี่โดนนะทำไมพี่โดน
เอ้ยนั่นไงพี่มาแล้วพี่ลากอะไรมาด้วยหรือเปล่าน่ะ
ไม่จริง
มันมาแล้ว
ไม่จริง ไม่จริงโอ้ฉันอาจจะมีไอเทมบางอย่าง
ไม่ไล่หนู
ทำไม
เปล่าเมื่อกี้พี่ตายเหรอ
เกิดมาจากต่างโลกแล้วเราอะ
ใช่โอ้น้ำตาหนูไหลเลยแป๊บนึงนะ
ซาบซึ้ง
ไอ้ stamina หนูเต็มแล้ว
เฮ้ยมันไปขวาเราไปซ้ายเราไปซ้าย เฮ้ย
เดี๋ยว
โอ้โหทำไมแว้นได้ขนาดนั้นคนเรา
ค่อยๆค่อยๆเอ้ยนั่นไง
อะไรเหรอครับไอเทมอะไร
เหมือนมีโพรงอะไรอยู่ด้วยค่ะ
โพงกระต่าย
เอ้ยจริงด้วย
เฮ้ย
เอ้ย
บางประเภทของตาประทับหรือประตูที่ฉันอาจต้องเปิด
อะไรล่ะ
เหมือนผีมันน่าจะถูกผนึกไว้หลายพันปีพร้อมกับความลับบางอย่างอะไรทำนองนั้นอะ
อุ้ยมันต่อได้ค่ะมันต่อได้
อุ้ยอุ้ย มันต่อได้แต่เราโดนพินเรามันดีดพิน
เอ๊ะ
เฮ้ยมันอยู่นอกกำแพง
อ๋อมันไปแล้ว
โอเคไหนต่อยังไงครับ
เอ้ย
เฮ้ยให้เชื่อมแสงทั้งหมดเข้าหากัน
เอ้ย เอ้ย
เฮ้ย
สวย
เฮ้ย
เอารถกระบะ <laughs> ทำไมหนูเห็นเป็นรถกระบะ
ขับได้
รถหนูว่ารถกระบะมันแปลกๆเล่นหรือว่าหนูต้องเอาไปแทงผีจริงๆอยู่ไหนอะ
อุ้ยเดี๋ยวไปน้องแทงมันเลย
นี่ไง
แทงแทงแทงเลยแทงเลยอย่าไปกลัวอย่าไปกลัว
มันไม่มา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 
เราต้องไปอันนั้นเปล่าบริจาคเลือดบริจาคเลือดที่ศาล
อ๋อ เออจริงด้วย
เฮ้ยผีมันอยู่อีกฝั่งนึงอยู่อีกฝั่งนึงนู่นเลย
เอ๊ะ
ใช้โอกาสในตอนที่แมปโหลดไม่ทันในการมองผี เฮ้ยเฮ้ยเสียงมันนะ
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้ว พี่เดี๋ยว
คิดมากมันไม่มา
มันมาทางพี่พี่เดี๋ยวหนูรอเองอะ
มันไม่มา พี่วางดาบไปแล้วพี่วางดาบไปแล้วพี่วางดาบเสียงอะไรเสียงอะไร
เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมันมาแล้ว พี่เดี๋ยว
คิดมากมันไม่มา
มันมาทางพี่พี่เดี๋ยวหนูรอเองอ่ะ
มันไม่มา โอ้ยพี่วางดาบไปแล้วพี่วางดาบไปแล้ว
เมื่อกี้หนูแทงให้เดี๋ยวหนูตามไป
จังหวะนี้แหละจะไม่ยอมให้ความเสียสละสูญเปล่าฮ่าสมน้ำหน้า
แล้วก็
นี่ ผมมาถึงตั้งแต่5 โมงเช้าแล้วคุณทำอะไรอยู่นะ
หนูคือผู้กล้าผู้เสียสละให้พี่ยังไงล่ะ
ผมน่ะเล่นมือเดียวยังมาถึงตรงนี้ได้เลย
เมื่อกี้เราตายกันไปกี่รอบแล้วคะ
ไม่ผมไม่เคยตายนะ
อ๋อ เมื่อกี้ที่หนูเห็นคงเป็นภาพลวงตาสินะ
โดด มาครับนับ1 2 3แล้วโดดกันเถอะ เฮ้ยนี่โดดเลยดิเสียงมันมา
หนึ่ง โดด
ไป
โดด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 เลยนะหนูโดดแล้ว
1 2 โอ้ ยโดดโอ้ ที่ไหนครับเนี่ย
เอา
โอ้เคยสงสัยบ้างหรือเปล่าว่าเกิดอะไรขึ้นกับผีเสื้อพวกนั้นที่แกได้ให้พวกมันเสียสละเพื่อความเห็นแก่ตัวของแกเอง
ฮะ เอ้ยน้องน้องมีหลายมือด้วยตัวแดง
เดี๋ยวขอถอยมาดูใกล้ๆเขาปิดหน้าอยู่
ๆ
อาจจะแพ้แสง
เขาขี้อาย
เขาคงไม่มีทางลงมาหรอกใช่ไหม เฮ้ยปีนได้หรือเปล่า
กินได้เอ้ยพี่ขึ้นไปแล้ว
ใช่พี่ขึ้นไปแล้วพี่พยายามไม่ให้ล่วงอยู่พี่พยายามอย่างสุดชีวิต เฮ้ย ได้มาแล้ว
เอ๊ะ
วาง
ฮึบ โอ้โห
หัวเราะ
พี่ หนูว่าเราไม่ได้มาปิดผนึกจริงๆแล้วแหละ
เรามาปล่อยเหรอ
เขาเปิดหน้าหรือยังอะ
เขาเปิดหน้า เขายังไม่ทำคอนเทนต์เปิดหน้าเขายังปิดอยู่
เขายังขี้อายอยู่
ใช่เขายังไม่ทำคอนเทนต์โชว์หน้า เขาบอกว่าต้องกดไลค์คลิปนี้ให้ครบ 5,000 ล้านคน
อุ้ย เดี๋ยวหนูไปกดละ
เดี๋ยว ไปกันเถอะ
ว้าว
เฮ้ยเรารอดแล้ว แกทำมันอีกรอบหนึ่งจริงๆด้วย คุณเสียสละเพื่อนอีกคนหนึ่งของคุณใครวะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ
จบแล้วเหรอ
เอ๊ะ
จบไม่น่าใช่
ใช่เหรออันนี้คืออะไรอ่ะ ร้านขายเสื้อ อยากเห็นหน้าเขาเขาเขิน
กุหลาบไหม กุหลาบไหม
อันนี้คือเรากลัวผีจริงๆใช่ไหมเรา
<laughs>
เอาวางกันเถอะครับวาง เร็วมาก เฮ้ยมันคือผีปากฉีกปากฉันสวยไหม
โอ้โห
ในกำแพงถามนะฉันสวยไหม
ยังไม่เคยเห็นเลยอุ้ย
แล้วพี่ล่ะสวยไหมหันมาดูหน้าพี่พี่สวยไหม
รู้ว่าปากได้เลยแดงพอๆกันเลย
ขี้อายซะแล้ว
<laughs>
สวยเจ๊สวยครับเจ๊
แล้วหนูเชื่อ
อุ้ยทำไม พระมีไฟพระร้อนแรงอะไรเนี่ยเสียหายเอาพัง ผมต้องดับไฟให้พระหรือเปล่าพระ เสียงอะไร ไปแล้วจ้า <laughs> ลาก่อน <laughs> ปล่อยผมไปอย่าตามผมมา
มีจุด save point ไหมน่ะ
ผมไม่รู้น้องอยู่ไหนอะ
เอาพี่อยู่ไหนพี่วิ่งไปคนละทางกับหนูเอาซวยแล้ว ไม่นะดาเว่เราโอ้แล้วหนูจะสำรวจแบบยังไงดีเนี่ย
ดาเมดาเน ดาเมโย ดาเมนาโนโย
พี่ไม่สนใจเอาล็อกไปบ้างเหรอคะโอ้ตามยับยับเลยอ่ะ
ไม่ครับไม่ คิดมากไม่มีอะไร
อย่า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 ทำกับ
<laughs> คิดมากไม่มีอะไร
อย่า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 ทำกับอย่างนี้ไม่ว่ากับใครนะ
<laughs>
มีกระโดดข้ามต่อด้วยช่วยด้วย
อ้าวหวัดดีไม่เจอกันนานนี่นะ
อ้าว แล้วพี่ไปไหนมาหนูโดนอยู่คนเดียวเลย
เมื่อกี้พี่พยายามช่วยน้องเต็มที่เลยแต่ผีมันไม่มาตามพี่จริงๆนะ เชื่อพี่ไหม
พี่ไม่เชื่อก็ได้หนูช็อก
จริงจริงพี่พูดจริงเมื่อกี้ไม่เคยทิ้งพี่จะทิ้งน้องได้ยังไง
เฮ้ย แม่หนูจะไปดูมุมกล้องพี่
ของอยู่ไหนอ่ะอุ้ย
ผีอยู่นี่
พี่ยืนนิ่ง
ผียืนนิ่ง
อันนั้นคือเรียกเฝ้าหรืออะไรหรือมันติดบั๊ก
หนูว่าติดเอ้า ติดแล้ว ติดแล้วหนูไม่น่าไปยืนดูเลย
สรุปมันติดบั๊กหรือเปล่าเฮ้ยพี่เจอแล้ว
อ๋อ
พี่เราต้องสั่นระฆัง
โอ้ยหนูโดน
เดี๋ยวโดนแล้วเหรอแล้วทำไมมันไม่มีหยุดแท้เลยมันวิ่งทะลุผ่านมาเลย
คือประเด็นมันไม่มีเสียงซาวแล้วหนูเดินอยู่แล้วหนูเงยหน้ามาเอาหนูโดนจำเฉยเลย
เฮ้ย
โอ๊ย
เฮ้ย
พี่ผีติด
อะไรอะพี่
ผีติด ผีติด อยู่อย่างนั้น
เฮ้ยเดี๋ยวนะเฮ้ยเราจับผีได้เราจับผีได้
จับได้เหรอคะ
ใช่
เฮ้ย เอ้ยได้ของด้วย
เฮ้ย ใช่อ่อนจริงๆตัวนี้แหละที่เราต้องเอาไปใส่พระ
มันอะไรโอ้ เออ
ตาย คุณเป็นฆาตกรเอ้า
<laughs> โอ้ฆ่ามาตั้งเยอะตั้งแยะใครกันได้ที่เป็นฆาตกรล่ะ
โอ้ดูสภาพนี่มันคุณจะมาว่าผมฆาตกรไม่ได้ จบยังเนี่ยคุณได้โปรดว่าบอกว่ามันจบแล้ว
โอ้
โอ้อะไรทำไมมีลูกนิมิต
โอ้ว้าว
ที่ไหนเนี่ยทำไมมันมีชุดอีกแล้วอ่ะทำไม
ที่เดิมหรือเปล่านะ
โอ้
โอ้
เดี๋ยวนะนี่
อุ้ย
อันนี้คือยังไม่จบใช่ไหม
หรือว่าอันนี้เอ้ยมีกุญแจด้วย
ป่ะให้เกียรติน้องเป็นคนไขกุญแจ
ได้ ชีวิตเรายังอีกยาวไกลอุ้ย
อื ม อื
โอ้
ม
อืม อืม
sound effect แบบนี้
อืม
ผีมาแน่นอน
เฮ้ย <chuckles> ไหนอะ
พี่เคยดูหนังเรื่องหนึ่งมันเป็นหนังตลกตัวละครมันฟัง sound effect ได้ด้วยนะแบบว่า sound ประกอบแบบนี้มีเรื่องแน่นอน
จริงเหรอโอ๊ย โอ้
<laughs> นั่นไง ตามนั้นแหละครับ
หนูเชื่อแล้ว
อุ้ยเอ้าตกใจจอแดง
เรากลับมาที่น้ำกันอีกแล้ว
จุดเริ่มต้นของทุกอย่างอุ้ย
โอ้ โอ
นี่ไงเขาเปิดหน้าแล้วคอนเทนต์
้ เปิดหน้า อืม เอ้ยลิปสติกเหมือนพี่เลย
ไม่เหมือนพี่ละครับ
<laughs>
พี่แปลกๆ
โอ้
Objective แก้ปริศนาเสาเพื่อเปิดประตูกะโหลกไม่มีทางที่จะมีผีแถวนี้ได้
อัน อุ้ยโอ้พี่ฟังจากเสียงแล้วมันไม่มีผีตรงไหนน่ะ
ไม่มีพี่เห็นแต่เสา
มีไฟอยู่ตรงนั้นด้วย อุ้ยเมื่อกี้มีอะไรวิ่ง
เฮ้ย
เมื่อกี้หนูเห็นอะไรวิ่งตัดหน้า
คิดไปเองไม่มีไม่มีพี่ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เอ๊ะ
ตาฝาดพี่ว่าตาฝาด
เฮ้ยหนูว่ามันไม่ใช่หนูว่ามันมี
พี่ว่าตาฝาดนะ ไม่น่ามี
เอ้ยหนูเก็บ stamina รอแล้ว
ผมเห็นแล้วผมเห็นแบบอุ้ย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 เอา
โดนไหมไม่โดนโอ้ตะขาบยักษ์พี่มันตะขาบยักษ์ชัดๆเลย
ผม ให้ตายผมอยู่ไหน
อุ้ยแต่ พี่อยู่ไหนอะ
อยู่จุดเริ่มต้น
เดียวไม่ใช่แมงมุมล่ะไม่ชื่นชอบเลย
อุ้ยมันวิ่งผ่านพี่ไปเลยแบบ เฉียดแค่2 เซนเท่านั้นน่ะ
หนูใจชิดขอบหินไว้
มัน ไม่ได้ไล่เหรอมันวิ่งไปวิ่งมาเฉย
เหมือนเราไม่น่าจะห้ามไปโดนมันว่ะคะ
ๆน่าจะห้ามไปโดนมันใช่ครับมันวิ่งเร็วมาก มันมีกะโหลกสี เขียวสีแดงรอบๆเสา เหมือนเราต้องกดให้ถูก
เมื่อกี้หนู
แล้วพี่ก็โดนอีกแล้ว
<chuckles>
โอเค
กดไอ้กะโหลกให้ถูกแล้วมันจะกลายเป็นเสาสีเขียวเหมือนเราต้องเดาเลยอะพี่
ใช่
ตกตรงนี้เขียวแล้ว
แล้วแบบไหนคือถูกแบบอุ้ยอุ้ยอุ้ย มันต้องมีคำใบ้ดิลองพยายามหา แต่จอพี่แม่งแดงไปครึ่งหนึ่งพี่โดนชน
กลับกลับมา กลับมา save ก่อน
เฮ้ยเขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้วสุดยอด
โอ้ย จะเซารู้
ตรงนี้เขียวแล้ว
จะเซารู้
เดี๋ยวพี่ไปลองเสานู้น
โอ้
เฮ้ยเขียวแล้วเขียวแล้วกดทีเดียวเขียวเลย
เอานี้แดง อันนี้เขียวดวงดีอ่ะพี่ดวงดีจังเหลือเสานี้หนูทำไม่ได้สักที
<laughs> ดีแล้วก็ดีแล้วนี่นะ เดี๋ยวพี่ไปช่วยกด เขียวแดง อ่ะเฮ้ยเขียวแล้วเขียวแล้วเขียวแล้วแล้วไงต่อ
เฮ้ย โอ้พี่สุดยอดสุดยอด
เฮ้ยอีกฝั่งหนึ่งของแมปมันมี กะโหลก หน้าใหญ่มาก
ว้าวเดี๋ยวหนูตามไปอ่ะ
หรือว่ามันทางออกมันเปิดแล้วอ่ะ ใช่ไหมเนี่ยเดี๋ยวพี่ลองเข้าไปดูข้างใน
เฮ้ย
พี่ว่าแปลกๆ
ว้ามาแล้ว
พี่ มันว้าไปเองเลยเหรอ
ใช่อ่ะรอดคนหนึ่งเท่ากับรอดหมด
เฮ้ย นี่คือหุ่นเชิดของข้าและบรรพบุรุษของเจ้าทำให้เจ้าผูกมัดกับคำสาปนี้ ทำไมต้องหมายหัวฉันด้วยอ่ะฉันทำอะไรผิดไปอย่างนั้นเหรอ เจ้าต้องชดใช้สำหรับบาปของพวกมัน
ต้องจ่ายสำหรับบาปของพวกเขาอะไรอ่ะโอ้
สรุปว่า
เออ
<laughs> ไม่เข้าใจเนื้อเรื่องนะครับ เย
เอ๊ะ
้ บอกสิว่าผมจบแล้วเฮ้ย
ฉันอยู่บ้านเหรอนี่มันไม่ถูกต้องอะไรล่ะ
ฉันสงสัยว่าจะมีคนอื่นอยู่ที่บ้าน <laughs> ใครอยู่บ้าน
ทำไมหนูรู้สึกมีต่อเลยอะ
ใครอยู่บ้านเหรอครับ
อ๋อ
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้
จบแล้ว
ต่อ chapter หน้าหรือเปล่า เย้
อ่า จบแล้ว
หลังจากเล่นจบเป็นไงบ้างครับ
ตอนนี้หนูเหงื่อแบบเหงื่อไหลโชก ช่วงแรกน้ำตาหนูคอหนักมากเลยอะ
เอาละครับก็จบกันไปเรียบร้อยนะครับสำหรับ Roblox The Mimic ใน Chapter 3 เป็นไงบ้างครับสนุกไหม
สนุกจนกำหมัดเลยค่ะ
จะซัดพี่หรือว่าซัดผี
เอ๊ะ ขอซัดพี่เอ้ยไม่ใช่ขอซัดผีก่อนแล้วกันค่ะ
ทำไมพี่อุตส่าห์ปกป้องน้องเสมอมาพี่ไม่เคยทิ้งน้องอยู่คนเดียว
<laughs> ให้หนูหยอกหนูหยอก
อันนี้ก็ถูกต้องใช่ไหมพี่ไม่เคยทิ้งน้อง
หนูไม่รู้ว่าพี่ทิ้งหนูเปล่าเพราะว่าหนูมัวแต่ยุ่งกับผีจนไม่ได้ไปหันไปมองเลยอะ
จริงเชื่อไม่ทิ้งแน่นอนไม่ใช่รอดูในคลิปอันนี้ของจริง
จริงเหรอคะ
ใช่พี่เจอเห็นน้องโดนผีไล่พี่วิ่งตัดหน้าให้เลยให้ผีมันมาตามพี่แทน
เออเดี๋ยวหนูจะไปดูเดี๋ยว
คนดีมาก
หนูจะไปดู
คน ดีมากก็วันนี้สนุกมากครับที่ได้เล่นด้วยกัน น้องมีอะไรอยากฝากถึงคนดูไหมครับ
ก็ถ้าอยากได้ยินเสียงกรี๊ดหนูอีกหรือว่าความปั่นป่วนอีกก็สามารถไปเจอกันได้ที่ช่อง ArdalitaLilibelle จากพิซซ่ามิสติกด้วยนะคะ
เย่ผมกด
เย้
sub ไปแล้วครับ58รอบ
ต้องกด sub เป็นเลขคีย์นะคะว่าถึงจะกด sub ติดอะ
อ้าวผมกดเกินเหรอนี่
หนูให้พี่กดยัน1,111รอบเลยค่ะ
งั้น โอเคพี่จะไปกดให้ครบ
<laughs>
ก็วันนี้ขอบคุณมากนะครับไว้มีโอกาสมาเล่นกันใหม่นะครับ
ค่ะขอบคุณมากเลยค่ะขอบคุณสำหรับวันนี้มากๆเลยค่ะ
ครับ อย่าลืมไปติดตามน้องลิลลี่กันด้วย
บ๊ายบาย